สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ทางเทคนิคก็จะมาบอก 4 การตั้งค่านะคะ ที่พอคุณทำแล้วเนี่ยจะทำให้มือถือของคุณที่ปกติใช้แบตเตอรี่ได้ 6 ชั่วโมง คูณ 2 เป็นใช้แบตเตอรี่ได้ 12 ชั่วโมงเลยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ให้เรากดค้างไปที่แอปพลิเคชัน Chrome ค่ะ หลังจากนั้นกดปุ่ม i ที่เป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ทำตามเราเลยค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ กดไปที่ติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักค่ะ แล้วก็ปิดค่ะ หลังจากนั้นย้อนกลับมานะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นนิดนึงค่ะ ก็คือการตั้งค่าอันที่ 2 ของเรา กดไปที่แบตเตอรี่ค่ะ แล้วก็ให้กดปรับแล้วนะคะ เหมือนตอนนี้ที่เรากดเอาไว้อยู่ค่ะ ถ้าเป็นไม่จำกัดหรือจำกัดแล้วก็ให้เปลี่ยนมาแล้วก็มากดที่ปรับแล้วนะคะ หลังจากนั้นย้อนกลับออกมาค่ะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปค่ะ กดไปที่การอนุญาตค่ะ แล้วให้กดเข้าไปที่ตำแหน่งค่ะ กดปิดใช้ตำแหน่งที่แน่นอนค่ะ แล้วก็ย้อนกลับออกมาค่ะ แล้วก็เป็นการตั้งค่าอันสุดท้ายของเรานะคะ คือกดเข้าไปที่การแจ้งเตือนค่ะ แล้วก็ให้เลื่อนลงมานะคะ กดไปที่หมวดหมู่การแจ้งเตือนค่ะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันเปิดอยู่เกือบหมดเลยนะคะ และเราก็จะต้องปิดมันค่ะ ซึ่งวิธีการปิดก็ง่ายๆเลยค่ะ กดปิดอนุญาตการแจ้งเตือนอันแรกค่ะ และหลังจากนั้นก็กดปิดอนุญาตการแจ้งเตือนอันที่ 2 ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย้อนกลับออกมานะคะ แล้วก็ออกได้เลยค่ะ ทีนี้แบตเตอรี่ของมือถือคุณก็จะใช้ได้คูณ 2 เลยค่ะ นั่นก็คือจาก 6 ชั่วโมงเป็น 12 ชั่วโมงอย่างที่เราได้กล่าวไว้นะคะ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ